สื่อ
พี่เสือเร็ว
ให้ให้เห็นเฮาหน่อยเด้อ
เช็คนะชื่อเร็วๆน้องฟังเข้าไปดิ
เห็นเฮาหน่อยเด้อเห็นเฮาหน่อยเด้อ
ได้ได้ได้
เอาฟังแล้ว
เป็นเจ้าภาพนะ
อาชีพเป็นเจ้าภาพ
ให้ เอฟ ซี แดนไกลนะครับ
มันสิเห็นผู้คนอยู่บ่
ใหญ่
เห็น
ซ้อมรำ
รายงานตัวค่ะเด็กหญิงแอนค่ะ
เด็กหญิง
มาค่ะ
มาค่ะ
เด็กหญิงนาด้า
มาค่ะ
เด็กหญิงไทยบ้านป้าไทยบ้านป้าไทยบ้านเด็กหญิงบุญทินเด็กหญิงมาต่อย
มาแปลกเลย
มาแปลกทั้งหมดจัดแถว
เขาทำยังไงวะอะไรทำไมมือมันคนละทาง
แบมือแล้วก็ตบใส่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 เอวนั่นแหละ
วิดพื้นท่าเตรียม
ไอโอ
จะรับ
โอ้
ไปเกณฑ์ทหาร
โอ้
ทหารไม่ได้นะ
เว้ยเก้าขยับไปพูดมันถือกล้อง
ก่อนก่อนซ้อมรำ
มันเข่ากล้อง มันเข่ากล้อง
แอโรบิกก่อนแอโรบิกนิดนึง
เออถอยออก
เลย
แอโรบิกนิดนึง
เด็กหญิงทั้งเจ็ดท่านนะฮะแปดท่านนะเด็กหญิงสมรมาแล้วค่ะ
อยู่ข้างหน้าเด้อเด็กหญิงสมรชาแนล
ยืดเส้นยืดสายก่อนให้เส้นมันร่วงร่วงก่อน
มันเจ็บมันก็มาถอดเจ็บดอกไม่ถอดรองเท้าหรอกมันเจ็บเท้ามันเจ็บมาก
พร้อมนะดูอันนี้
โอ้ไม่
โอ้น้องปอนเอาผ้านั่นมัดใส่หัวเลยนะเหมือนจะเตรียมพร้อมนะฮะดูหัวน้องปอนนะดูหัวน้องปอน
ขยับไปอะไร
ทีมงานสวของเรา
เวลาล่ำนี่แม่มือ
กำลังจะเตรียมซ้อมรำกัน
เราก็ไปของเราก่อน
ยืดเส้นยืดสายกันสักหน่อยนะฮะคลายเส้น
แปดท่านก็กำลังรอเพลง
เจ้าหุ่นนามันเออ
เส้นยืดยังครับเส้นยืดยัง
ติดกันนี่ไหม
อ๋อยืดแล้วเหรอครับได้ครับ
เปิดเลยเพลง
เปิดสองนาทีแล้วนะ
เดี๋ยวกำลังคุยอยู่
หนึ่งสองสาม
เบิ้งกล้องให้แน่เด้อ
โอเค ตรงนะครับ
เว้ย
อ๋อ
มันทายเราได้เนี่ยหมุนไปทั่วทีมลูกนี่ก็ได้
คลิปนี้แหละมันปัง เชื่อผมนี่
ทายขยะนั่นน่ะ
กล้องไปเนี่ยบ่ถ่ายบ่
สต็อปไว้ก่อน
ตอบกันก็ได้
ถ่ายยาวด้วยนะครับนะ
แม่จับไม่เป็น
ฟึบ
เปิดแล้ว
อันนี้เหรอ
อันนี้ของยายคุณของยายที่นี่ของคนน่าจะหรอ
ทำไมมันเอียงล่ะ
เออนั่นแหละยายถึงเอาออกเอาขยับออกเออนั่นเป็นบ้านของยาย
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับใช่ครับใช่ครับ
โกโกวาค่ะโกโกวา
เก้าครับเก้า
ยิ้มหน่อยค่ะ
ครับอันนี้ทางน้องกำลังซ้อมรำกันอยู่พี่
เดี๋ยวซ้อมรำ
ยิ้มหน่อยค่ะ
อ่ะเปิดตัวผู้ที่จ้างลำวันที่แปดที่จะถึงนี้
เขามาจะละเสีย
ทั้งหญิงทั้งชายได้เสือด้วย
เอาหมดเลย
เอาหนูจะทันพวกพี่ๆไหม
ทันค่ะ
มันเป็นท่าเดิม
ต่อยเข้าค่ะ
เด็กหญิงมาต่อยเข้าไป
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็จะซ้อมวันนั่นแหละพี่ ก็บอกว่าพี่จะจะให้รำไงให้ไง
ดีจังพี่
ก็เลยมาซ้อม
ยิ้มด้วยเยี่ยม
สวยค่ะ
ยิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้มด้วยเร็ว
งามค่ะ
รำไปอ้าปากไปแบบนี้น่าจะสวยมากเลย
แมลงแมลงค่ะ
บ้านหล่อไม่ขอยิ้มได้ไหมคะ
อ้าปากแทน
อ้าปาก
นางรำจำปาดง
ก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงเพลงนะเพราะว่า รำแบบ ใช้โทรศัพท์เปิดนะนี่ อยู่ใกล้
สวยงามครับ
ใกล้ๆด่านนิกกี้นะผมนะ นะ
ลำโพงกลับบ้านแล้ว
ลำโพงกลับบ้านอยู่กับพี่อนุวัฒน์
อยู่กับพี่อนุวัฒน์
ครับ
เดี๋ยวถ้าถ้าพี่จะให้ผมรำนี่นะพี่ฝน
พิเศษ
มันมันมันค่าจ้างมันแพงพี่
ค่าตัวสูง
ว่าแล้ว
โอ้ยมีถามแบบไม่เกี่ยงราคาด้วยทีนี้เท่าไหร่
ตัว
ลำเบ้ากับโกโก้วะ
ฮะไม่แกถาม
เสือมา
ตัว
ซ้อม งานเยอะ
ผมจะลำได้เหรอพี่
ลำได้ท่านคงยังลำได้
เอาเท่าไหร่ดีนะ
เอาทุกคน
พูดก็เป็น
ยายด้วยแปดนาที
ไปเลยสามสิบนาที
อย่าเลยพี่อย่าเลยมัน โอ้ปู่สวยพี่ เห็นชัดปะ โอเคครับพี่เดี๋ยวผมไปถ่ายคลิปก่อน
ซ้อมเลยพี่ก็เลยเปิดเพลงในโทรศัพท์ก่อน
ครับผมครับผมเดี๋ยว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 ตามรายละเอียดของเขาก่อนครับ ตกลงสิบเก้านะ เก้านะ
สวยทุกมุมเลยพี่
ได้ได้ได้
อ้าวอ้าปาก
อ้าปากเลยเหรอเก้า
ครับ
อ้าปาก
ฟันหมอนะ
พี่แอนก็ยิ้มหวานนะพี่นะรำด้วยยิ้มด้วยเป็นภาพที่น่ารัก
ยิ้มไปด้วยโยกฟันไปด้วย
แล้วก็ดึงใช่ไหม
จะมีหอด
ซ่อมซ่อมดิฟเลยครับบัด
ซ้อมกับพระ ไม่มีบอกหมายถึงซ้อมแบบไม่มีเพลง
ก็สวยไม่ภาพสวย ไม่ใช่คนลำสวยนะภาพสวย
เหมือนดูหนังที่ทีวีลำโพงแตกเลยนะผม
ถ้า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 เปิดใส่รถพี่มันยิ่งลำโพงแตกเปิดดังไม่ได้
เพลงไหนอีก
สวยงามมาก
คลิปนี้เดี๋ยวขอจบก่อนนะครับ
เพลงใหม่เพลงใหม่
ก็ปี้สี่ต้นครับที่ตั้งโแกนสวัสดีนะ
ชิดชิดชิด
เป็นยังไงบ้าง
เพลงใหม่ชิดชิดแม่รู้แล้วเปิดสารพงแม่เอาไหม
เออไปเอามาเล่นลำโพงเจ้านะ
เอามาลูกอีกเพลงนึงนะมันยังดัง
ที่จริงอ่ะเป็นวันที่เก้า
รถคอยรับรองว่าดังมาก
งามบ่เห็นปูน้ำเนาะ
เดี๋ยวขับไปรถคอยก่อน
ขอบคุณมากมาก
แล้วโทรศัพท์
ไปทางพุ่น
อยู่นี่
ที่แปดเลยก็จะได้รับอวยพรให้ลุงด้วย
สิไปเหยียบนิกกี้
เอาลุงเกิดเดือนนี้เหรอ
เออ
ชี้แจงไหม
ฮะ
มาไม่ทัน
อ๋อเขาที่จริงวันเกิดพี่เขาวันที่เก้า
อ๋อ
วันเกิด
ของพี่
เดือนสิงหานี่จะหน้าตาดี
ฝน
ที่อยู่ญี่ปุ่น
ช่างพงก็หล่อ
เขตญี่ปุ่น
ช่างพงวันที่เท่าไหร่
สิบแปด
สิบแปด
ต้องขอบคุณพี่ฝนเนาะ
แต่ตอนนี้แกอยู่อเมริกาติดโควิดอยู่
ค่ะ
ขอให้พี่ฝน
ขอให้หายเนาะ
หายไวๆนะคะ
ให้หายไวๆเด้อค่ะ
ก็นั่นแหละคือ
ยูทูบเบอร์ของเราก็อยู่ที่นี่ก็ดีใจนะคะ
แกด้วยแล้วก็อวยพรให้ลุงด้วยวันไปศาล
โอ้ดี
แกก็เลยบอกว่างั้นก็ลำก็ทั้งหมดคือแกบอกว่ากลัวจะลำบากจากกกอกเขาก็ว่าอยู่นี่เราก็นับนับแล้วก็สิบสามเนาะทั้งยายละทั้งแม่ฮันนี่ทั้งพี่เสืออะไรเงี้ยก็ทั้งน้องเฟิร์น
น้องเฟิร์น
สิบสามผมก็กะว่าจะเอาจากกกอกอีกหกก็จะได้แบบจ่ายค่ารถแค่คันเดียวมาด้วยกันหกคนอะไรเงี้ยก็เป็นสิบเก้า
ไม่ใช่
มันเยอะได้ยายจันหอมก็ยังอยู่
พี่ล้อมเด้ไม่ใช่มันจะ
ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเราค่อยเช็ค
ค่อยจดรายชื่อก็ได้แม่มาต่อย
น้องมนด้วย
ก็คือที่จริงเขาก็เอาแค่แบบสิบเก้าก็เรานับของเราก่อนเท่าไหร่เราค่อยเอา
สอง
ก่อนเนาะ
ค่อยจดชื่อให้แอดก็ได้จดชื่อให้
ให้แม่มาต่อยนั่นแหละจด
นี้ก่อนผมว่า
นับนับเอานับนับ
เอาแค่จุ่มนี้
บางเทื่อผู้ชายก็อยากล่ำดี
นะคะเดี๋ยว
ผู้ชายรำด้วยเปล่าล่ะ
มีเสือ
ก็นี่ไงเสือ
เสือ
คือถ้าถ้าผมรำนี่แบบแบบแบบค่าตัว
พิเศษ
สูงอ่ะ
ว่าเป็นยางว่าเป็นยาง
จะเอาเท่าไหร่
ประวัติการประวัติการเออใช่
มันไม่เคยรำเลยนะ
ใช่
เคยเห็นแล้วเคยเห็นแล้วชิดเคยรำอยู่
ครั้งหนึ่ง
โอ้เจ้าภาพให้ผมรำด้วย
ใช่
บุญไง
ใช่
เจ้าเต้นรถแห่ก็เป็นนี่เออ
ก็รำกับสาวๆเสื้อขาววันนั้นน่ะ เห็นอยู่
ไม่ซึมซึมก็ได้
เต้นแบบลุงจิมมี่ก็น่ารักนะ
เคยรำผมเคยรำวันเกิดตอนนั้นวันเกิด
กัปตันก็รำได้
ใช่
เออถ้ากัปตันรำผมจะรำ
อ้าวโอเคไหม
คือเอาเหรียญวางเรียงกันได้เจ็ดหลักตอกหลักไว้
ดูสายตาหนูก่อน
เอาจะซ้อมอีกไหม
ซ้อม
เพลงใหม่
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะซ้อมรำต่อนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
เรานะได้มีโอกาสได้รำกัน